คราวนี้เรามาหากันนะครับตัวเลขอะไรนะครับที่จะทำให้เรารู้ว่าบริษัทนี้จะกำไรเติบโตสม่ำเสมอนะครับตัวเลขแรกที่ผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับบริษัทหนึ่งก็คือตัวเลขแรกเลยผมจะดูกำไรสุทธิต่อหุ้นผมจะใช้กำไรหารด้วยจำนวนหุ้นที่ออกนะครับเพราะว่าเพื่อตัดปัญหาในการที่บริษัทเพิ่มทุนมาแล้วทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นลดลงแล้วเราไม่เห็นเพราะกำไรมันเพิ่มขึ้นแต่กำไรสุทธิต่อหุ้นมันลดลงดูเลยครับ10 ปีย้อนหลังเนี่ยกำไรสุทธิต่อหุ้นของเขาเจอวิกฤตมันลงไม่เป็นไรแต่มันกลับขึ้นมาได้ ย้อนนานได้เท่าไหร่ยิ่งดีแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยใน Google เนี่ยคุณดูได้เลยครับมีหลายโปรแกรมให้ดูประวัติศาสตร์ในตัวเลขย้อนหลังแม้กระทั่งใน settrade.com อย่านะอย่าบอกว่าหาตัวเลขย้อนหลัง10 ปี20 ปีไม่ได้นะอย่าบอกนะ มันอยู่ในเว็บไซต์ไม่รู้กี่เว็บ even แม้กระทั่ง Yahoo Finance ยังมีอ่ะ ไปดูดิ Yahoo Finance ปตท CPO มีตัวเลขอยู่เลยนะ Google Finance เข้าไปดูก็ยังมีเลยไม่น่าเชื่อเขาไปไกลขนาดนี้แล้ว คือ โบรกไทยเราจะพัฒนาโปรแกรมอะไรเนี่ยเจอ Google Finance ตายยิงตายห่าหมดอ่ะ <laughs> เพราะมันมีตัวเลขครบทุกตัวเลยย้อนหลังในอดีต paper อะไรอยู่ในนั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าบอกว่าเราไม่สามารถดูกำไรสุทธิต่อหุ้นย้อนหลังได้ดูว่ามันสม่ำเสมอไหมย้อนหลังถ้ามันผ่านวิกฤตตับ subprime ผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งเราก็เห็นมันก็ผ่านมาได้แล้วกำไรมันก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติกำไรในช่วงปกติไม่ผันผวนไม่ถ้าคุณไปดูกำไรของการบินไทยคุณจะรู้เลยว่าคุณจะไม่มีทางซื้อหุ้นตัวนี้เลย ถ้าคุณไปดูกำไรสุทธิต่อหุ้นของ True คุณจะรู้เลยคุณไม่มีทางซื้อหุ้นตัวนี้เลย ถ้าคุณไปดูกำไรสุทธิต่อหุ้นของ ITD Stecon CK คุณจะไม่ซื้อหุ้นพวกนี้เลย แต่ถ้าคุณไปเห็นกำไรสุทธิต่อหุ้นของ Apple คุณจะรู้เลยว่าโอ้โหแม่งสุดยอด Nike Adidas สุดยอดเมื่อกี้คนบอกให้ฝากบอก Starbucks ด้วย แต่ Starbucks ช่วงนี้ไม่ดีเพราะว่ามันไปปิดที่รัสเซีย McDonald's ก็ไปปิดที่รัสเซียแต่เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะ ที่เราจะซื้อหุ้นในยามที่มันเกิดแบบนี้เพราะว่า McDonald's ยังมีโอกาสในเปิดในแอฟริกาอยู่ ประเทศเขายังไม่พัฒนาเดี๋ยวรอพัฒนาก่อนเดี๋ยว McDonald's ค่อยเข้าไปเขาเข้าไปได้ทุกที่แหละเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ติดแล้ว Starbucks เนี่ยมันติดทุกที่แหละ แบรนด์เนมเนี่ยสำคัญมากแต่อย่าเพิ่งพูดถึงแบรนด์เนมนะครับเอาแค่กำไรสุทธิต่อหุ้นเติบโตหลีกเลี่ยงบริษัทที่มีกำไรสับสน กำไรที่บวกปีลดปีบวกปีลดปีทั้งที่จริงๆไม่ได้มีวิกฤตเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงคุณไปดูโรงกลั่นน้ำมันแทบทุกโรงท็อป ชัดเจน BCP ไปดูดิกำไรต่อหุ้นย้อนหลัง10 ปีคุณจะไม่กล้าซื้อมันเลย ด้วยความรู้สึกไม่ได้บอกว่าเก็งกำไรไม่ได้นะครับบอกได้เลยว่าหุ้นโรงกลั่นหุ้นพลังงานหุ้นปิโตหุ้นเดินเรือ หุ้นการบินสายการบินนะครับเหมาะมากกับการเก็งกำไรหรือ Momentum Investor เพราะมันกำไรดีจริงๆคือเวลามันเด้งทีมันเด้งแรง ลงทีลงแรงเล่น short ก็กำไรเล่น long ก็กำไรถ้าเล่นเป็น แต่ไม่เหมาะกับ VI เพราะราคาหุ้นมันขึ้นแล้วลงมันขึ้นแล้วลงสุดท้ายถือ10 ปีขึ้นและลงที่เดิมเลย ไม่ได้ไปไหนเลยถ้าไม่ลงมาก็บุญแล้วเอาแค่ขึ้นลงขึ้นลงไปตั้งนานไม่ใช่คุณดูราคาท็อปดิเมื่อ20 ปีที่แล้วก็ราคานี้แหละ ราคาเดียวกันเลย บวกกันอยู่แค่เนี้ยแต่ถ้าเราจับจังหวะดีจริงๆอ่ะเรากำไรกับมันใช่ไหมเล่นได้ทุกรอบเลยแล้วได้ volume ด้วยแล้วโบรกเกอร์ก็ชอบเล่นหุ้นพวกนี้มัน นะฮะเพราะฉะนั้นเลือกบริษัทที่มีกำไรนิ่งๆนะครับนั่นคือผ่านไป1ข้อแล้วนะข้อที่2เลือกที่บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นสม่ำเสมอนะครับอัตรากำไรขั้นต้นเกิดจากกำไรเดี๋ยวเราจะเรียนไปเองเพราะว่าเราต้องทำเคสถูกไหมครับร่วมกันทำเคสนิดนึงแล้วเอาตรงนี้เข้าไปดูว่าบริษัทที่เราทำเนี่ยมันสามารถหาอัตรากำไรขั้นต้นได้ไหมอัตรากำไรขั้นต้นเกิดขึ้นจากกำไรขั้นต้นไม่น่าพูดหารด้วยรายได้นะครับว่ากำไรกี่เปอร์เซ็นต์เช่นถ้าคุณซื้อพิซซ่าชิ้นหนึ่งเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นของพิซซ่าเนี่ยประมาณ 60% อันนี้ตัวเลขจริงนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราสั่งพิซซ่าเนี่ยเราสั่งถาดหนึ่งเนี่ย200 บาทเอา100 บาทก็ได้ตัวเลขง่ายๆ100 บาทเนี่ยต้นทุนจริงๆอ่ะ40 บาท เขาว่ากำไรจากเราอ่ะ60 บาท ต้นทุนคืออะไรในพิซซ่าแป้ง เห็ด ใช่ไหมเนื้อ ไก่ เนย อะไรที่อยู่ในนั้น คือต้นทุนของพิซซ่าก็คือ40 บาทเอา100 บาทลบ40ก็ได้อัตรากำไรขั้นต้น60แล้วค่อยเอาไปหักพวกค่าโฆษณาทีหลังอัตรากำไรขั้นต้นจึงสำคัญว่าคุณสามารถที่จะเก็บกำไร กับลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน คุณลองคิดดู Hermes ใบหนึ่งกำไรขั้นต้นกี่เปอร์เซ็นต์ เขาขายคุณ 100,000 ผมวันนั้นจำได้ Hermes ผมเข้าไปถามกะจะซื้อของให้ภรรยา Hermes แหละปีนี้ยังไงก็ต้อง Hermes เห็นเขาคุยกันเยอะมากเลยเข้าไปเลย เท่าไหร่คะมือสองด้วยนะ เท่าไหร่ครับ 1.2 ล้าน เชด โอ้แต่นาฬิกา 1.2 ล้านผมกล้าซื้อนะแต่กระเป๋า 1.2 ล้านทำไมไม่กล้าซื้อก็ไม่รู้ ผมกำลังนั่งคิดอยู่ตอนนั้นลูกผมเด็กไง กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะ ถ้า เราซื้อ Hermes ให้เขาแล้วเขาถือ Hermes ข้างหนึ่งแล้วเขาอุ้มลูกข้างหนึ่งอะ แล้วสมมุติว่ามันเผอิญตกพร้อมกันอะ กำลังคิดอยู่ว่าคุณคิดว่าเขาจะเลือกอะไรระหว่าง Hermes กับลูกวะเขาจะทิ้งลูกเลยไหมเพื่อหยิบ Hermes เพราะมันแพงมาก 1.2 ล้านอะลูกเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้มั้งอะไรเงี้ยหรือเปล่าวะหรือเขาจะเอาขาเขี่ยลูกไว้แล้วเอามือไปอุ้ม Hermes ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันแต่แพงมากคุณคิดดู Hermes 1.2 ล้านต้นทุนเท่าไหร่ เอาเต็มที่เลย 50,000 ต่อให้เขาจะบอกว่าเอาหนังลูกวัวเนี่ยนะกระเป๋าคุณนะเป็นกระเป๋าหนังลูกวัวโอ้ยมึงใช้ก็ต้นทุนต่ำมากเลยถ้ามึงใช้แม่แก่ๆวัวมึงน่าจะเลี้ยงนานมึงใช้ลูกวัวเลี้ยงไม่กี่วันมึงก็เอามาใช้แล้วไอ้ เนี่ยผมอยากพา Hermes ไปสวนลุมมากเลย วัตถุดิบเพียบ มาทุก5 นาที ไม่เชื่อคุณยืนเลยคุณยืนอยู่ตรงหน้าริมน้ำสักนั่งอยู่ตรงริมน้ำ5 นาทีจะโผล่หัวมาทิ้ง Hermes เห็นแม่งจับทำกระเป๋าเลย แล้วตัวที่สวนลุมที่ผมไปวิ่งเนี่ยแต่ละตัวนี่นะ มันไม่ใช่แบบจิ้งจกนะมึง แม่งไดโนเสาร์เลยนะ แล้วมันออกมาโชว์ตัวแบบไม่กลัวผู้คนเลยนะ คือคุณวิ่งไปเนี่ยมันเดินดึบดึบแล้วคนก็ถ่ายรูป แล้วก็บางทีก็ได้เป็นเซลฟี่เฮ้ย ตัวเงินตัวทองเว้ยตัวบะหึ่มเลย Hermès เอาไปทำกระเป๋าได้ใบละล้านอ่ะ ถ้า Hermès รู้ว่าสวนลุมเยอะขนาดนี้นะเยอะกว่าสวนหลวงร.9แน่นอนสวนหลวงร.9ยังไม่เยอะขนาดนี้หรือจะเป็นเพราะมันใหญ่กันเลยเรามาหาไม่ค่อยเจอแต่สวนลุมนี่เยอะมาก คุณลองนึกถึงภาพว่าเขากำไรกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะนี่คือเอา หันไปเจอตัวอะไรเนี่ย <laughs> พอพูดตัวเงินตัวทองหันไปเจอตัวอะไรอยู่ข้างหลังตกใจหมดนะครับ อ่ะอันนี้คือ เวลาเราเจอบริษัทที่มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ แสดงถึงความได้เปรียบในระยะยาว ยิ่งถ้าสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นนะครับ เอาแค่สม่ำเสมอ แล้วถ้าคุณมีอัตรากำไรขั้นต้นสม่ำเสมอหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าคุณสามารถขึ้นราคาสินค้าได้ยามที่ต้องขึ้น เขาจะไม่ลดราคาหลุยส์วิตตองเคยลดราคาป่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นเคยลดราคาป่ะ BDMS เคยลดราคาป่ะ ปตท ปตทนี่เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องปตท ว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นบริษัทที่เราควรลงทุนไหม นะครับอ่ะนี่คืออัตรากำไรขั้นต้นนะครับ อันที่ 3 บริษัทที่เป็นผู้นำในธุรกิจนั้นๆเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานต่อรายได้ อยู่ในอัตราที่ต่ำลงเรื่อยๆ หรือไม่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไม่ดีเพราะอะไร แสดงว่าเขาต้องโฆษณาเยอะถูกป่ะเพื่อดึงรายได้ เขาต้องจ้างพนักงานแพงๆ เพื่อดึงรายได้ เขาต้องเอาผู้บริหารแพงๆ มาเพื่อดึงรายได้ ถ้าบริษัท Google ไม่จำเป็นเลยจะต้องหาพนักงานแพงๆ ถูกป่ะ คนอยากไปทำงานเองเพราะว่าบริษัทเขาใหญ่ มีคนอยากไปทำงาน โฆษณาไม่ต้องเยอะ เพราะว่าผู้คนรู้จักชื่อเขาอยู่แล้วสตาร์บัคไม่ต้องมาโฆษณาช่อง 3 ถูกปะอเมซอนยังไม่ต้องโฆษณาเลยหลังๆ เพราะทุกคนรู้จักหมดแล้วมันโฆษณาโดยแบรนด์ตัวมันเองอยู่แล้ว เราไม่เคยเห็นแบรนด์ที่โฆษณาในโทรทัศน์ส่วนใหญ่ คือแบรนด์ที่มันต้องแข่งอะแล้วเขาก็ต้องเสียค่าโฆษณา แล้วคิดว่า Advance เนี่ยจ้างณเดชน์แพงไหม True จ้างณเดชน์ลืมไป True จ้างณเดชน์ เท่าไหร่อ่ะ10 ล้านเต็มที่ ก็ไม่ได้แพง นะครับ แล้วก็ Advance จ้างเจมส์จิสมัยก่อน หลังๆไม่จ้างแล้วสังเกตว่า ดาราไม่ได้แล้วนะ True dtac Advance แล้ว dtac ไปจ้างอ้ำจำได้ไหมตอนสมัยหนึ่งที่เอาดารามาอ้ำเจมส์จิณเดชน์ไม่มีใครจ้างกูเลย รออยู่เนี่ยไม่คิดเงิน <laughs> ปรากฏว่าไม่มีใครไม่คือหลังๆไม่มีใครจ้างแล้วนะ เพราะว่าอะไรไม่จำเป็นแล้ว แบรนด์ติด ไม่จำเป็นต้องไปดึง user ด้วยการใช้วิธีกัน แล้วเขาก็เริ่มพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าดาราไม่ได้ทำให้ยอด Subscribe มือถือเพิ่มขึ้น หยุดใช้ดารา ผมว่าใช้อินฟลูเอนเซอร์ดีสักกว่าอีกนะครับ ไม่ต้องใช้ดาราใช้พวกที่เขาใช้เน็ตเยอะๆอะ พวกใช้ YouTube พวก broadcast พวกเนี้ยเขามาใช้ในกลุ่มคนพวกนี้มากกว่า เช่น ไปสนับสนุน e sporting สังเกตเดี๋ยวนี้ Advance ไปสนับสนุน e sport เพราะอะไร มันต้องเร็ว แรง มันต้องใครผู้หญิงไม่เคยเล่นเกมไม่รู้นะลูกชายผมเนี่ยสมัยก่อนเล่นเกม จนผมบอกว่า คือสมัยก่อนเขาเถียงกับผมว่าเล่นเกมแล้วได้กำไร เพราะว่ามันมีค้าขายอาวุธ เราบอกว่าอ่ะโอเคนะ แล้วมาเล่นหุ้นแข่งกัน แต่ผมไม่ห้ามเลยนะผมให้เขาไป100,000เลย เอาไปเล่นเลยไปซื้ออาวุธเลยเอาไปเลย100,000กำไรแบ่งกัน
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ขาดทุนไม่เป็นไรลูก สุดท้ายหมด หมดจริงๆ โดนโกงด้วยโอนคลิปโอนอาวุธไปแล้วไม่คริปโตไม่จ่ายมาหมดไป 70,000ร้องไห้ แต่ข้อดีคืออะไร จากนั้นมาลูกไม่เคยโดนโกงเรื่องอาวุธอีกเลย กลัวมากในการที่จะขายของซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ต เขามีประสบการณ์ของเขาเองพ่อพูดให้ตายก็ไม่เชื่อแม่พูดให้ตายก็ไม่เชื่อ ผมเนี่ยคือเมียก็ด่าผมนะว่าเอาเงินไปให้เขาทำไมเนี่ยเห็นไหมขาดทุนหมดไป 70,000ด่าเราแต่เขาไม่เข้าใจเราไง ว่าเรากำลังสอนลูกให้เจอจริงๆ แล้วตอนนี้เขาเล่นแต่หุ้นอย่างเดียวเลยลงทุนแต่หุ้นอย่างเดียวเพราะอะไรเขารู้แล้วไงว่าลงทุนในหุ้นมีเงินปันผล เฮ้ยหุ้นมันบวกว่าขนาดลงมาขนาดนี้อุ้ยหุ้นลงได้ซื้อของเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไลน์ผมว่าถ้าอยู่ไม่ไลน์มาหาป้าปานะไปอยู่แคนาดาฮะถ้าอยู่ไม่มาไลน์มาหาป้าปานะไม่มีหุ้นนะเดือนนั้นนะถือซะว่าอยู่ลืมนะไม่ได้หุ้นนะ เดี๋ยวนี้แม่งไลน์ทุกอาทิตย์เลยป้าป๊าซื้อได้ยังเดี๋ยวเถอะมึงกูให้เดือนละครั้ง <laughs> ไม่ใช่อาทิตย์ละครั้งก็จะอะไรผิดอ่ะเดี๋ยวพอสิ้นเดือนเดี๋ยวเขากลับมาพอดีเขาจะกลับมาพรุ่งนี้ดีใจจะได้เจอลูกนะฮะก็เขาจะมาซื้อหุ้นทีละเดือนทีละเดือนแล้วก็มานั่งเลือกกันคราวนี้กลายเป็นว่าอาวุธ อะไรไม่มีเลยไม่ได้สนใจเลยเมื่อก่อนนี้ด่าพ่อทุกวันเน็ตกาก ไปเปลี่ยนค่ายเลยเน็ตกากช้าช้าทำไมต้องเร็วอ่ะลูกมันต้องได้ยินเสียง แบบ อะไรไม่รู้ของแม่งอ่ะ เท้าขยับอะไรก็ไม่รู้อ่ะจะได้หันไปยิงศัตรูได้ทันอะไรกูผมก็ไม่รู้เรื่องนะแล้วอาวุธต้องมีลายอะไรก็ไม่รู้ของมันแล้วมันไปซื้อชุดหมีแพนด้ามาใส่ด้วย มึงซื้อหมีแพนด้ามาทำไมวะกูแล้วก็ให้ผมเข้าไปเล่นแล้วผมก็เล่นแล้วมันก็หัวเราะเพราะผมก็ยิงมันตายอ่ะ <laughs> ผมเล่นไม่เป็นไง <laughs> เอาป้ายิงวีทำไมป้ายิงวิวทำไมก็ไม่รู้นึกเป็นใครกูก็ยิงมึงเอาอยู่ทีมเดียวกันเหรอนึกว่าศัตรูกัน มันเล่นกันแล้วก็ค้าขายอาวุธกันสุดท้ายมันเริ่มรู้แล้วอ่ะตอนนี้มันไม่เล่นเกมแล้วเห็นปะอ่ะนี่คือสิ่งที่คุณต้องไปเจ็บเองเด็กๆรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยต้องไปเล่นเองลงเองโดนเองเจ็บเองคริปโตบอกให้ฟังก็ไม่ตายแถมโดนแล้วโดนเขียนอีกโดนด่าอีก เตือนว่าคุณจะลงไปนะถ้าเป็นศูนย์นะก็ต้องยอมรับมันนะว่าเป็นศูนย์อย่าไปซีเรียสนะอย่าเอาเงินทั้งหมดไปบอก แม่งไม่รู้เรื่องไอ้แก มึงไอ้ไดโนเสาร์มึงไอ้สวนลุม <laughs> มึงด่าแรงชิบหายเลย <laughs> มึงด่ากูเป็นสวนลุมไอ้สัตว์ <laughs> คือแบบแต่วันนี้มันก็พิสูจน์แล้วผมก็ยังไม่ against นะยังบอกว่าเฮ้ยลงทุนต่อได้นะ ไม่ได้ว่าเลยเพียงแต่ว่ารู้นะว่าเนี่ยความเสี่ยงของมันคืออะไรรู้นะว่าถ้าเป็นศูนย์เป็นยังไงแต่หุ้นเนี่ยมันอยู่กับเรามานาน มันอยู่กับเรามา300ปีแล้ว200ปีแล้วจริงๆอยู่ตั้งแต่สมัยเซอร์ไอแซคนิวตันน่ะ ที่ไม่รู้คิดยังไงแอปเปิลตกใส่หัว ไอแอปเปิลของสตีฟจ็อบส์ก็มาจากนี่แหละ กฎแรงโน้มถ่วงของโลกนี่แหละแอปเปิลตกใส่หัวแต่มันตกใส่หัวแล้วมันต้องกินไงก็เลยกินไปคำหนึ่ง มันจะได้แบบเฮ้ยแล้วก็ใครไปเรียนรู้เรื่องของทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็จะมีความรู้สึกว่าคนอะไรวะสมัยก่อนฉลาดชิบเพงเลยถึงบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้มันจริงๆว่ะ ทฤษฎีสัมพันธภาพ ไม่เรียนไม่รู้ทฤษฎีแรงดึงดูดของโลกของวัตถุในโลกในจักรวาลนี้ไม่ได้เกิดจากแรงดึงดูดเว้ย ไอน์สไตน์คิดได้ยังไงวะ รู้ป่ะว่าโลกดึงดูดกับดวงอาทิตย์อ่ะ ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ดึงดูดโลกหรือโลกดึงดูดอาทิตย์นะคุณรู้ป่ะไม่ได้มีแม่เหล็กดึงกันนะไม่ได้มีกระแสอะไรมาดึงกันเลยนะ ไม่มีอะไรดึงกันเลยพวกเราอยู่ติดกันได้กันนี้ไม่มีแรงดึงดูดเลยนะ มันเป็นกฎของทฤษฎี แรงโน้มถ่วงทฤษฎีคลื่นของเขาว่าเฮ้ยจักรวาลนี้จริงๆแล้วมันเป็นแผ่นระนาบ แล้วเมื่อใดก็ตามถ้าใครเคยเห็นใครเล่นนี้เนี่ยไอ้อะไรอะที่กระโดดกระโดดอะไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ แผ่นกระโดดอะ ทามเบอรีนถ้าใครเคยเล่นทามเบอรีนเนี่ยคุณจะรู้ว่าถ้าคุณเอาทามเบอรีนเนี่ยถ้าคุณเอาลูกโบลิ่งไปวางไว้ตรงกลางแทมเบอรีนแทมเบอรีนก็จะยุบลงไปถูกป่ะ พอมันยุบไปนั่นคือเหมือนมันมีดวงอาทิตย์ลงไปดวงหนึ่งละ อยู่ในระนาบของมันดวงอาทิตย์กดลงไปละ แล้วคุณเอาลูกบิลเลียดเล็กๆแล้วคุณหมุนรอบแทมเบอรีน ไอ้บิลเลียดเนี้ยถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่ได้มีแรงเสียดทานอะไรเลยอากาศก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันจะหมุนอยู่รอบแทมเบอรีน ไปเรื่อยๆไม่วิ่งเข้าหาโบลิ่งตรงกลาง มันจะหมุน เคยไปเล่นวิทยาศาสตร์แล้วเอาเหรียญไหลลงไปป่ะแล้วก็หมุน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 หาหลุมดำอ่ะ จริงๆแล้วคือดวงอาทิตย์อ่ะมันกดระนาบของจักรวาลลงไป แล้วโลกอ่ะเสือกไปหมุนรอบมัน แล้วในจักรวาลเนี่ยมันไม่มีอากาศแรงเสียดทานมันก็หมุนอยู่อย่างนั้นแต่ถามว่ามันจะหมุนอย่างนี้ไปจนชั่วชีวิตไหมไม่ เพราะในโลกจริงๆจักรวาลมีแรงเสียดทานเช่นคลื่นแรงโน้มถ่วงเช่นระบบสุริยะยิงส่งแสงหาอะไรไม่รู้เข้ามาโลกกระตุกทีนึง แม่งก็หลุดวงโคจรไปหน่อยนึงมันก็จะค่อยหมุนหมุนแล้ววันหนึ่งโลกจะต้องหมุนเข้าหาดวง อาทิตย์ แล้วก็ดับไป เป็นกฎธรรมชาติ แล้วสักวันหนึ่งดวงอาทิตย์ที่หมุนอยู่ทุกวันนี้มันก็จะหมุนอยู่ในจักรวาลบนแรงโน้มถ่วงของอะไรก็ไม่รู้ในระนาบแล้วสักวันหนึ่งมันก็จะโดนดูดไปแล้วสักวันหนึ่งทุกอันก็จะโดนดูดเข้าไปในหลุม ดำ แล้วจักรวาลก็ไปรวมตัวกันอยู่ในหลุมดำ แล้วก็ระเบิดใหม่แล้วก็กลายเป็นจักรวาลเติบโตใหม่อีกรอบหนึ่งเรากำลังอยู่ในช่วงจักรวาลเติบโตแล้วสักวันหนึ่งเมื่อพวกเราเติบโตจนสุดแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวจักรวาลก็จะหมดแรงโตพอเมื่อใดก็ตามที่แรงระเบิดที่เป็นหลุมดำแรกอะตู้มขึ้นมาระเบิดเสร็จปุ๊บแล้วมันหมดแรงมันจะโดนดูดกลับ พอมันโดนดูดกลับไปจนหมด มันก็จะกลายเป็นหลุมดำหลุมเดียวมืดๆอยู่ในจักรวาลแล้วมันก็จะระเบิดใหม่ตุ้มแล้วก็จะสร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ละรอบหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาไม่รู้กี่ล้าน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 ปี เราไม่รู้อยู่ในยุคไหนของจักรวาลนะ คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมนั่นคือที่มาว่าทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงบอกว่าเกิดมาแล้วไม่รู้กี่ชาติ เพราะจักรวาลก็ไม่รู้ว่าเกิดมาแล้วกี่จักรวาล เราอยู่แค่เสี้ยวหนึ่งของจักรวาลใช้ชีวิตเต็มที่เลยที่รัก เดี๋ยวก็ตายห่าแล้ว อยากทำอะไรก็ทำไปใช้ชีวิตแต่อย่าใช้เงินนะ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามเงินหมดมึงจะใช้ชีวิตไม่ได้ หาเงินก่อนแล้วไปใช้ชีวิตให้มีอิสรภาพทางการเงินก่อนนะครับบริษัท Apple เนี่ยค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานก็แทบไม่มีเลยนะคือคุณแทบไม่ต้องโฆษณาอะไรถูกป่ะโคคาโคล่าเนี่ยไม่ต้องโฆษณาอะไรมากมายคนไปเขาก็กินอยู่แล้วด้วยแบรนด์ของเขาบริษัทที่มีแบรนด์ที่ดีเป็นผู้นำตัวในธุรกิจเนี้ย จะมีอัตราส่วนนี้ต่ำกว่าคู่แข่งจำไว้เลยนะครับเวลาคุณหาธุรกิจเนี้ยถ้าต่ำกว่าคู่แข่งแล้วลดลงเรื่อยๆแสดงว่าบริษัทนี้ดี นะครับ เรื่องที่4คือหาบริษัทที่มีฐานะทางการเงินแข็งแกร่งนะครับเอาค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยถ้าเป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์แสดงว่าไม่มีค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเลยบริษัทนี้ไม่มีหนี้ ยิ่งค่าใช้จ่ายน้อยกว่ากำไรก่อนภาษีและดอกเบี้ยมากเท่าไหร่ หรือคุณจะใช้ debt หารด้วย equity ก็ได้นะครับเอาหนี้หารด้วยส่วนของทุนยิ่งต่ำยิ่งดีบริษัทที่ไม่มีหนี้เลยจะสามารถผ่านวิกฤตได้ง่าย บริษัทที่ไม่มีหนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งจะมีความสามารถในการแข่งขันมากกว่าคู่แข่งเช่น Advance ทำไมมีความสามารถในการแข่งขันมากกว่า True เพราะ Advance มีหนี้น้อยกว่า True ใครมีหนี้น้อยกว่าได้เปรียบเพราะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยยิ่งดอกเบี้ยขึ้นใครที่มีหนี้ซวย แล้วถ้าเจอวิกฤตแล้วมีหนี้ยิ่งซวยกว่า เพราะฉะนั้นบริษัทในอเมริกาในต่างประเทศเนี่ยหาบริษัทอย่างยักษ์ใหญ่ทั้งหลายแหล่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีหนี้ ไปดูสตาร์บัคดิ เงินสดเพียบ เงินสดเยอะมาก เนี่ยทำให้ผมเนี่ยขอบคุณมาก สำหรับประธานกลุ่มโตเกียว ที่ซื้อสตาร์บัค นะขอบคุณมากนะครับเพราะคุณช่วยผมให้มีเงินปันผล <laughs> จากสตาร์บัคนะฮะถือมานานแล้วผมยังกำไรนะครับเพราะผมถือมานานมากผมชอบหุ้นที่มีแบรนด์เนมแบบนี้ คือชอบอะไรที่มันแบบ ไม่ต้องพูดถึงมันมากอะแต่ทุกคนรู้ว่ามันมีอะ มันแบรนด์เนมที่แบบยิ่งใหญ่มากอะ มันไม่ได้สร้างง่ายๆนะครับแบรนด์เนมแบบนี้ใช่ป่ะในประเทศไทยอย่างเงี้ยเครือเซ็นทรัลเนี่ยคุณจะมาแข่งกับเครือเซ็นทรัลไม่ง่ายๆนะเดอะมอลล์กรุ๊ปนี่ไม่ได้ง่ายๆนะถูกป่ะ ถ้าคุณจะแข่งกับค้าปลีกคุณจะแข่งเซเว่นอีเลฟเว่นถ้าคุณจะแข่งด้านอาหารคุณจะแข่งกับเจริญโภคภัณฑ์ ไม่ง่ายนะจะมีต่างประเทศเข้ามาแข่งกับเครือเจริญโภคภัณฑ์คุณลองนึกถึงภาพสิต้องใหญ่ขนาดไหนอะ แต่ลองโกลแมนแซกลงมาทีสิเคแบงก์ก็เคแบงก์เหอะมึง ใช่ป่ะเพราะมันเป็นธุรกิจทางการเงินที่มันไม่ได้อยู่บนโลกของการแบบ มันไม่ได้อยู่บนโลกของความเป็นจริงแล้วว่ามันอยู่บนโลกดิจิตอลขึ้นมาเมื่อไหร่นี้เสร็จเลยนะถ้าเราทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอะไรก็ได้เนี่ย ที่ไหนก็ได้เนี่ยแบงก์ก็ไม่จำเป็นต้องมีถูกไหมแต่เราจะไปซื้อไก่สักตัวหนึ่งยังไงก็ต้องมี CPF ป่าวะ คือมึงจะไปซื้อไก่ผ่านดิจิตอลได้ไหมกินมาแบบดิจิตอลเลยไหมก็ไม่แน่นะในอนาคตเพราะมีหนังอยู่เรื่องนึงมันเคยทำหนังออกมาที่มันต่อตัวเองเข้าไปในระบบ ดิจิตอลในระบบโครงข่ายเครือข่ายได้แล้วแปลงเราไปเป็น อยู่ในโลกดิจิตอลอะแล้วเราสามารถที่จะเติมพลังงานไฟฟ้าอยู่ในโลกดิจิตอลได้ด้วยแล้วเราก็มาอยู่ในชีวิตจริงด้วยในโลกดิจิตอลด้วยโหสุดยอดมากเลยเป็นไอเดียที่ดีมากเลยผมว่าในอนาคตถ้าเรามีเครื่องอย่างนี้ก็ดีมากเลยมันเหมือนเราเป็นอวตารไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งอะ มันยิ่งกว่าไอ้ Ready Player One อีกนะ Ready Player One นี่คือไอ้ Metaverse ถูกป่ะ ก็คือเราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนแล้วเราก็ไปเล่นอยู่ในเกมแล้วเราก็ไปซื้อของในเกมแล้วก็ไปหยิบของในเกมแล้วก็หาผู้หญิงในเกม แต่ในตัวจริงไม่รู้เป็นยังไงนะ เราเป็นตัวแบบเนี้ยผมกวีไม่มีหัวผมไม่มีผมเลยแต่เข้าไปอยู่ในนั้นทรงพังเลย คือแบบจำไว้เลยนะเวลาคุณอยู่ในโลกอวตารน่ะคุณรู้ได้เลยนะว่าไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยตรงกันข้ามเลยนะเพราะว่าไอ้ที่มึงเป็นเนี่ยแสดงว่ามึงไม่ได้เป็น <laughs> ไอ้เนี่ยผมถ้าคุณเห็นคนในอวตารแล้วหัวฟูๆเนี่ยน่าจะเป็นผมละอยากจะมีมากเนี่ย นะครับอ่ะ อัตราส่วนนี้ต้องยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับนี่คืออัตราส่วนที่4นะครับ4ข้อแล้วนะครับที่ผมพูดตั้งแต่ตอนแรกว่าคุณดูอะไรบ้าง1 2 3 4เดี๋ยวผมกลับย้อนกลับไปดูอันหนึ่ง ทำสไลด์ดีเกินไปก็อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยบริษัทมีกำไรเติบโตสม่ำเสมอ EPS อัตรากำไรขั้นต้นถูกไหมฮะค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงาน เงินดอกเบี้ยจ่ายที่จ่ายไปนะครับต่อไปบริษัทที่มีความสามารถในการทำกำไรสูง นะครับข้อ5ย้อนกลับไปเพื่อให้เรารู้ว่าเรากำลังจะหาบริษัทที่มีอัตราส่วนพวกนี้ได้ยังไงนะครับ ข้อ5บริษัทที่มีความสามารถในการทำกำไรสูงก็คือมีความสามารถ สร้าง ROE เยอะๆคือ Return on Equity นะครับก็คือ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ